ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิดีโอครับ มื้อนี้ขอเอาบรรยากาศ ก่อนการแสดง แสงสีเสียงของ งาน ฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีมาให้ชมครับ นี่ครับเป็น กำลังพลทหารครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมก่อนครับว่านี่ครับทหาร บรรยากาศทหารนี่ก่อนแต่งตัวเด้อครับเด้อนี่ เอามาให้ชมก่อนแต่งตัว พอจะแต่งตัวแล้วนี่ เป็นคนละคนเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้ชมซะก่อน อันนี้คือแต่งตัวยังบ่แล้ว <laughs> กำลังก้มหน้าก้มตาอยู่ <laughs> ครับ ก็ช่วงนี้เป็นรอบที่เท่าใดเหรอบุ
รอบที่ห้าครับ
ทหาร รอบที่5เนาะ
แม่น
ทั้งหมดมีแสดงจักรอบ
มีหกรอบครับ
มี6รอบ
แม่น
มื้ออื่นนี่มื้อสุดท้ายแม่นบ่
แม่นแม่น
นี่ครับมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายนะครับในการแสดงแสงสีเสียง ถ้าท่านผู้ชม เสียดายบ่มีเวลาบ่มีโอกาสเดี๋ยวเบิ่งกับมาเบิ่งมื้อนี้ครับมื้ออื่นครับมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายครับ นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศ เอา นี่เป็นกำลังพล ทหารจากค่ายสุรนารีครับเพิ่นมาร่วมแสดงครับ ร่วมแสดงแสงสีเสียง
ฝรั่งจากเจ้า
เกี่ยวกับ นี่ครับเกี่ยวกับ มื้อนี้ทหารมาแสดงเป็นตัวยังมื้อนี้
เป็นในนักรบครับ
เป็นนักรบ
ครับฟันกันครับทหารไทยกับทหารลาวครับ
นี่ครับเพิ่นเป็นนักรบนะครับเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นนักรบ
ครับ
<laughs> เพิ่นก็เว้าลาวได้ <laughs> เว้าลาวได้บ้านอยู่ไสก็เว้าลาวได้วะ
ครับบอกเล่าได้ครับ อ๋ออยู่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้คือดีแต่ว่าคนกาฬสินธุ์ได้มาแสดงนะ
เป็นทหารอยู่โคราชครับ
ได้มาแสดง
แต่ว่าเป็นคนอุบล
นี่ครับเพิ่นกำลังพักผ่อนครับ เพิ่นกำลังพักผ่อนก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับว่าก่อนการแต่งตัวแล้วก่อนแสดงมีแบบใดนี่ครับกำลังก้มหน้าก้มตา <laughs> ก้มหน้าก้มตาอยู่ว่าอย่างนี้ครับท่องหนังสือบ่ท่องบทบ่นี่กำลังท่องบทอยู่บ่นี่หรือจังได ท่องบทอยู่ <laughs> ท่องบทนี่ครับเพิ่นก้มหน้าก้มตากำลังท่องบทอยู่นั่นเพิ่นว่า เพิ่นสิแสดงแล้วเด้อครับเด้อ รอบนี้เป็นรอบรองสุดท้ายแล้วมื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายครับ ถ้าท่านผู้ชม ที่พลาดโอกาสบ่ได้มาชมก็มาเบิ่งไว้ครับมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายครับ เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งก่อนทหารแต่งตัวครับ ทหารแต่งตัวแล้วเพิ่นสิเป็นแบบใดนี่เพิ่นจังใดเดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ครับ เพิ่นแสดงเป็นนักรบว่าซั่นเพิ่นว่า อันโพกหัวนี่มันแสดงนักรบทางไหนโพกหัวนี่ <laughs> โอ้ โห ทางอีสานเพิ่นบ่ <laughs> นี่ครับใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับนี่ใกล้ถึงเวลาการแสดงแล้วท่านแต่งตัว เกิดอยู่เสร็จแล้วนี่มันสั่งทหารร่วมพลแล้ว <laughs> ทหารร่วมพลแล้วนี่เขา กองไทยมันนะ นี่ครับนี่ครับ มาเบิ่งครับเบื้องหลังในการความสำเร็จนะครับเด้อความในการเบื้องหลังไปเบิ่งเบื้องหลังเลย พาผู้ชมมาเบิ่งเบื้องหลังในการ เตรียมการแสดงครับนี่ครับ ทหารร่วมพลเพิ่นว่า เอามาให้ผู้ชมได้เบิ่งกัน คนทั้งหมดประมาณกี่คนครับ ที่ใช้แสดงเนาะ
ประมาณ70-80 คนนะคะ
โอ้ 70-80คนได้เนาะอ๋อครับ
เขามีนักมวย มีนางรำ
ครับ
มีแดนเซอร์นักแสดง ทหารอีก30 คน
อ๋อทหารอีก30คนครับอ๋อครับ ดูแลยากไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ยากเนาะ
ทุกคนมีระเบียบของเขา
อ๋อครับครับ
ทุกคนจะรู้ว่า หน้าที่เขาคืออะไรมันเลยไม่ยาก
อ๋อ ครับไม่ยากครับทั้งหมดมีกี่รอบนะครับ
24 25
24 5 2
28 29 30 31 6 วันค่ะ
อ๋อ6รอบ6รอบแล้วครับก็พรุ่งนี้เป็นรอบสุดท้ายแสดงว่า5รอบวันนี้รอบที่5
ค่ะ
ครับวันนี้รอบที่5วันที่5ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเราเดินทางกันถึงวันรองสุดท้ายแล้ว วันนี้ ไม่มีอะไรพิเศษครับเหมือนเดิมเลยจะมีนักแสดงใหม่ท่านเดียวแนะนำตัวหน่อยนักแสดงใหม่ ก็ไม่มีอะไรจริงๆก็ฝากหน่อยเหมือนเดิมนะวันนี้อาจจะแบบไม่ได้อยู่ด้วยเลยเพราะว่ามีภารกิจต้องไปประกบท่านรอง เพราะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายจะมีท่านรองนายกมาเล่นเป็นปลัดทองคำ ได้เขาก็เลยให้พี่ไปนั่ง ประกบข้างวันนี้ ฝากทุกคนหน่อยจะเป็นดูแบบจริงๆเลย นางรำก็ลงเลยนะ ทุกคนนะ เดินนะเกมนี้จบเร็วหน่อยไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวให้เอากันนะมา
นี่ครับก่อนการแสดงเพิ่นก็มีการไหว้สถานที่ไหว้ครูไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ ทั้งหมดเกือบ80กว่าชีวิตนะครับคนนะครับ ก็จะมีหลายๆส่วนมาประกอบกันมีนักมวย มีนางรำ แล้วก็มี ผู้ดูแล นะครับการแสดงแล้วก็ของทหารครับ เพิ่นมาร่วมตัวกันทั้งหมด นี่ครับเบื้องหลังการ แสดงนะครับรอบนี้ก็เป็นรอบรองสุดท้ายแล้วครับพรุ่งนี้มื้ออื่นเป็นรอบที่สุดท้ายครับ ถ้าท่านผู้ชมพลาดโอกาส ในการแสดงก็ยังมีอีกมื้ออื่นครับ ยังมีอีกมื้ออื่น ให้ได้ชมกัน นี่ครับ เห็นว่ามีนักแสดงหน้าใหม่เข้ามาบ่ทัน <laughs> เด็กครับ เอามาให้ท่านผู้ชมในเบื้องบรรยากาศก่อนการแสดงครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนการแสดงก็เป็นแบบนี้ครับบรรยากาศ เมื่อนี้ก็เวลา1 ทุ่มครับ1 ทุ่มก็จะมีการแสดงด้วยนะครับ รอบนี้เป็นรอบรองสุดท้ายครับ ผู้ใดพลาดโอกาสของ ที่ผ่านมาก็มาชมได้ครับมื้ออื่นเป็นรอบสุดท้ายครับมื้ออื่นครับ นี่ครับพรุ่งนี้เป็นรอบสุดท้าย วันนี้เป็นรอบรองสุดท้าย นี่ครับ
หยอกหยอกหยอกก็เป็นธรรมดาคนเรา
นี่ครับ น้องๆนักแสดงครับ
ใช้ไปแล้วอ่ะมันก็ต้องแบบว่าเราก็ต้องมีรักษากันบ้าง
ครับน้องๆนักแสดง
นะ มานี่ มาถ่ายคลิปนี้ ชีวิตติดชา ติดชาครับติดเหลืองครับตอนนี้ โอเคครับแล้วจะเลือกอะไรระหว่างฟันเหลืองกับฟันเขียว แม่ ขอฟันเขียวเพราะอยากกินชา
สามคนนี่เพิ่นฝันนะครับเพิ่นจะเป็นเรื่องเล่าเพิ่นที่เล่าไม่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับรอ ชมการแสดงครับ รอชมการแสดงเอานี่ครับ เอาเบื้องหลังเอาเบื้องหลังมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน <laughs> เอาเบื้องหลังเบื้องหลังนี่ครับเบื้องหลังอีหลีเด้อครับนี่อยู่ข้างหลังเวที <laughs> นี่หยอกเล่นหยอกกันเล่นคือ <laughs> นักแสดงอีหลีนี่แหละนะเนี่ย เอาฟังทางนี้มันซ้อมกันเนี่ยเอาได้ยินเสียงอย่างเนาะเพราะเสียงระฆังหรือเสียง ตีเหล็กได้เฮ็ดหยังก่อนเนาะเนี่ยจะวางได้กัน <laughs> ซ้อมบ่ซ้อม
สร้างดาบครับ
อ๋อซ้อมซ้อมซ้อม
ฟาดดาบครับแป้ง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 ครับ
<laughs> อ๋อว่ามันซ้อมอะซ้อมซ้อมเอาซ้อมกัน <laughs> ขอท่าขอท่าเว้ย
ครับครับ
ขอท่าเลยเนาะเอามีโอกาสได้เฮ็ดก็ดีแล้ว เอา มีโอกาสได้เฮ็ด เนี่ย นี่เลยครับเพราะว่าเพิ่นว่าทุกคนประจำที่นะ <laughs> ทุกคนประจำที่มาเบิ่งครับมาเบิ่งเพิ่นมีประจำที่เพิ่นตำแหน่งเพิ่นอยู่หม้องใดนี่ครับ บรรยากาศก็ดีเด้อครับนี่พูดนะ ใกล้สิได้เวลาการแสดงแล้วเพิ่นก็บอกทุกคนประจำที่เพิ่นว่า เนี่ยครับก็เอานางเอกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ
จะได้เข้าไปเตรียมตัวเลย
นี่ครับเพิ่นแสดงเป็นยะเป็นคุณยาโม <laughs> เดี๋ยวโทษ ขอน้ำจักหน่อยนะ
เร็วเท่าไหร่ ไปครับจริงนะ เอาเดียวๆหน่อย เดียว
นี่ครับเพิ่นก็ว่าทุกคนประจำที่แล้วเพิ่นก็มาร่วมตัวกันแล้วครับนี่ครับ พาท่านผู้ชมมาเบื้องหลังในการแสดงครับ ขอเอาเบื้องหลังในการแสดงครับแสงสีเสียงของ งานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีเนี่ยมาให้ผู้ชมได้ชมกันครับ นี่ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ น้องๆก็ได้เตรียมตัวครับนี่ครับ กำลังเตรียมตัวแสดงด้วยครับนี่ เพิ่นก็สิเล่นเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากไปครับ นี่ครับเบื้องหลังก่อนการแสดงครับ มาให้ผู้ชมได้ชมกัน ครับ ต้องสุดท้ายแล้วครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายครับ
พระยาภูน่ะเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนรักบ้านรักเมือง
นี่ครับน้องๆรอการแสดงครับ
พี่เองก็เห็นว่าเหมาะสมแล้ว และอีกอย่าง
เอา
ทางนี้ก็มีเจ้า
ให้ท่านผู้ชมได้ชม
ผู้หญิงโม เป็นหลักทั้งคน หากเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าพี่เชื่อว่าเจ้าจะใช้ความฉลาดไหวพริบแจ้งข่าวให้พี่ทราบได้
งั้นพี่ก็ไปราชการเมืองเถอะ ไม่ต้องห่วง อีฉันจะดูแลโคราชเป็นอย่างดี
นะ
หากมีใครคิดร้าย อีฉันจะปกป้องด้วยชีวิตของฉันจ้ะ
แต่ว่า เบียรามพี่ชัย ฮอดเวลาแล้ว ที่เฮาสิได้ทำการแข่งเมืองต่อสยาม
แข่งเมือง เฮาเป็นประเทศสลับมาตั้งแต่ยุคกรุงธนบุรี สิแข่งเมือง มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะท่าน
บ่ต้องกังวลบ่ต้องกังวล ยามนี้มีข่าวลือหนาหูว่า อังกฤษจะยกทัพมาตีสยาม พระเจ้าหลวงของเฮาทรงคิดว่า น่าจะเป็นโอกาสที่ดี ที่สิสามารถเข้าเทหัวชาวเมืองของเฮากลับมายังมาตุภูมิได้
ข้าน้อยก็เห็นดีเห็นงามนำหากเฮาเฮ็ดได้แต่ด้วยข้าน้อยโง่เขลาเบาปัญญาญาทาน
ไปง่ายแสนสิง่าย เพียงแค่อ้างกับหัวเมืองอีสานว่าเฮาสิยกทัพมาซอยกรุงเทพรบกับต่างชาติทัพของพวกเฮาก็สิผ่านหัวเมือง
เอาเบื้องหลังมาให้ท่านผู้ชมได้ชม เออ ก็ดูเมื่อวานมาดูเบื้องหน้าแล้ววันนี้เอามาเอาเบื้องหลังให้ดู โอเคเยี่ยมเลย แสดงได้ประทับใจมาก
ถ้าเมืองไหนอย่างดีอย่างโง่ ไม่อยากรุกรานก็ต้องยอมยกให้เป็นของเมืองที่คิดร้ายมากกว่า
เพราะเหตุที่เราไม่ได้คิดร้ายไงเลยไม่ทันระแวงสงสัย อีกทั้งข้าศึกก็ยังทำตัวนอบน้อมยกทัพมาอยู่นอกเมืองอีก พระยาพงยกกระบัดจึงวางใจเปิดประตูเมืองให้แถมนำข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงดู
โห กินหรูอยู่สบายเลย แล้วย่าโมท่านเชื่อใจพวกข้าศึกด้วยไหมอ่ะ
อืมไม่มีการบันทึกเอาไว้นะแต่ฉันคิดว่าย่าโมท่านน่ะน่าจะเตรียมการมาแล้วบ้างตอนทำศึกที่ทุ่งสำริด พวกเราถึงได้ ก่อการโดยง่ายไง
งั้นนายก็รีบเล่าสิว่าเป็นยังไงต่อ
พี่โมพี่โม จริงอย่างที่พี่กังวลตอนนี้พญาของเจ้าหลวงต่างแคว้นได้นำทัพเข้ายึดเมืองโคราชและก็สั่งให้เพียรามพิชัยเทคว้าชาวเมืองโคราชไปหมดแล้ว
ไม่มีใครอยากเป็นรองไปตลอดดอก เขาไม่อยากเป็นเชลย พวกเราโคราชก็เหมือนกัน ว่าแต่อุสาโทที่พี่ให้เองมักไว้ พร้อมหรือไม่
เรียบร้อยจ้ะ
บุญเหลือ สาวงามที่ข้าให้เองคัดมา พร้อมหรือไม่
พร้อมเจ้าค่ะ สาวงามทุกคนผ่านการเรียนศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างดี และพร้อม
รับบทหลวงเจริญคุณสุขุมธรแจ้งสูงเนิน รับบทแป้นนาผลคุณสิริพัฒน์สอนหมวดอ่อน รับบทจุกคุณมณปริยาพิมพ์ปรุ รับบทริชชี่คุณเทวราชทองสายอ รายชื่อนักแสดงค่ะรับบทไลออนคุณปุณมนัสปัญญายง รับบทเพลี้ยรามพิชัยคุณพิพัฒน์กรเกตแก้วหรืออุ้ยเดอะคอมเมเดียน รับบทเจ้าอนุวงศ์คุณอิสราวรรณพงศ์ดีเจศิวา รับบทพญาปลัดทองคำคุณชาญวุฒิพรหมสาขาณสกลนคร รับบทบุญเหลือคุณเบลพลอยนภัสแพรวพันนภา รับบทคุณหญิงโม คุณแม็กกี้อาภาภาวิไล และโปรดิวเซอร์คนเก่งของเรานะคะคุณนีโน่รัฐบาล และในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านขึ้นถ่ายภาพกับทีมนักแสดงของเราค่ะเรียนเชิญท่านวีรชาติทุกไทยแหลมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านอัครวัฒน์กุลเฉลิมพัฒน์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านชาญชายศรีจันทึกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอเทพารักษ์ ท่านจิรวัฒน์ปานชาติผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากลุ่มที่ 3 และกลุ่มที่ 4 เรียนเชิญทุกท่านค่ะ ร่วมขึ้นให้เกียรติถ่ายภาพกับทีมนักแสดงของเรานะคะ วันนี้สุดยอดการแสดงแสงสีเสียงค่ะ ชื่อชุดสามัคคีรวมใจวันชัยชนะท้าวสุรนารี ทุกท่านอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนอีกสักครู่เดียวค่ะทุกท่านจะได้รับชมการแสดงโชว์พลุสี่มุมเมืองนะคะรับรองว่าสวยงามยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะคะอยู่รอรับชมกันก่อนถ้านั่งอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีรับรองว่าได้เห็นแน่นอนนะคะแบบใกล้ๆเต็มๆนะคะ ตอนนี้เชิญถ่ายภาพกันได้เลยนะคะ อีกสักครู่เดียว อีกสักครู่เดียวจะโชว์พลุแล้วพ่อแม่พี่น้องก็นั่งก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหน อยู่กันสักเดียวเนาะแม่เนาะ โอเคแม่แม่ <laughs> นะคะ เมื่อวานนะคะก็มีโชว์ไปหนึ่งรอบแล้วสวยงามมากๆต้องบอกเลยว่าอลังการสมการรอคอยสมศักดิ์ศรีชาวโคราชมากๆค่ะโคราชบ้านเอง ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนเลยนะคะวันนี้ที่ให้เกียรตินะคะขึ้นมาถ่ายภาพกับทีมนักแสดงของเรานะคะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากจะถ่ายรูปกับแฟนคลับกับแบบเป็น FC ท่านไหนนักแสดงท่านไหนก็เชิญบนเวทีได้เลยเด้อเชิญได้เลยนะคะถ่ายภาพกับนักแสดงของเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงโมนะคะน้องแม็กกี้อาภานะคะคุณบุญเหลือนะคะน้องพลอยนะคะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะการแสดงโชว์พลุของเราพร้อมที่จะให้ทุกท่านรับชมกันแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมๆกัน 5 4 3 2 1 รับชมได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะน้องแม็กกี้อาภานะคะก็ได้นำกล้วยนะคะมามอบให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้ร่วมให้เกียรติมารับชมการแสดงแสงสีเสียงในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะและสำหรับพรุ่งนี้นะคะการแสดงแสงสีเสียงชุด การแสดงของเรานะคะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วเวลาเดิมค่ะ1 ทุ่มตรงชนะท้าวสุรนารียังคงดำเนินต่อไปจนถึงวันที่3 เมษายนนะคะยังไงพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชก็ยังสามารถมาเดินเที่ยวนะคะแล้วก็หาของอร่อยๆรับประทานกันได้ถึงวันที่3 เมษายนเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะในส่วนของเวทีการแสดงแสงสีเสียงของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วดิฉันเกศวรานันทนาสังวรักษ์หมดหน้าที่ลงแล้วค่ะลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
วันนี้ตีกันมันมากตบตบ แม่ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย แม่แม่ถ่ายนี่นะ